เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผม GP20C วันนี้ก็อยู่กันในเกม Minecraft กับ อันเนี้ยวันเนี้ยเสี่ยงมาทำซีรีส์มาก ผมอาจจะเอามาทำซีรีส์พืชปะทะซอมบี้ก็ได้เนาะ อันนี้มารีวิว mod และสำหรับคลิปเมื่อวานนะไม่อาทิตย์ก่อน คือผมทำเกี่ยวกับแซนทุกตัว ผมบอกรอ EP ที่2ไม่มีมันจะไม่มี เพราะว่ามันเน่าในมาก mod อะ mod คือมันเน่ามากไม่ใช่ mod ดิ คือ map แต่ละ map คือมันเน่าในเน่าแบบเน่า คือคนสร้างคือน้อยมาก อ่ะ ตอนนี้ผมกำลังสร้างพืชอยู่ เตรียมตัวที่จะไม่ให้สู้กับซอมบี้ ดูกันระแวงคือระแวงตลอดมากเลยเมื่อกี้คือผมหลุดจากไอ้แอปเอาหลุดบ่อยมาก แล้วผมใช้เครื่องวีโก้ด้วยแล้วมันรุ่นเก่า มันก็เลยกระโปก บอกตรงกระโปก ผมจะไม่ใช้วีโก้ กระโปกมาก อันนี้ไม่มีเจตนาที่จะมาว่าคน สร้าง โทรศัพท์รุ่นวีโก้นะไม่มีเจตนา คือก็แค่อยากให้ไอ้รุ่นเก่ามันหายไปทีจะได้ไม่มีใครแบบเผลอซื้อรุ่นเก่าแบบผม คือเมื่อกี้เก็ตเล็กใส่คนสร้างเยอะเกินไปนะ หลุดเลยกูนี่หลุดเลย คือระหว่างนั้นคือผมคิดว่าผมก็จะตัดอยู่แล้วแหละ ตัดไปว่าตอนที่จัดกองทัพพืชเสร็จ ตอนนี้ก็จัดเสร็จแล้ว แล้วผมก็ได้ข้อคิดมาว่า กูไม่ต้อง เอารั้วมาก็ได้ เพราะอะไรรู้ไหม กูสร้างรั้วมารั้วกูพัง เพื่อนแม่งยิงแบบรั้วแตกพังเลย แล้วนี่ไงตรงนี้ มาซูบี้ตัวเดียวปุ๊บรั้วแตกเลยดูดิ แล้วสิ่งที่เราต้องปกป้องคือวิลเลจ ไอ้รั้วนั่นแหละ นะเริ่มกันเลยดีกว่า คือทีมงานฝากเอาเพลงพืชปะทะซอมบี้แบบเบาๆให้หน่อยนะเบาแบบเบายังพอได้ยินอยู่แต่อย่าดังมาก เดี๋ยวคนดูเขาไม่ได้ยินเสียงกูนะ กูหล่อเท่ไง เข้าใจ ไปเลยซอมบี้เบลอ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 ตายซะมึงเนี่ยโอ้โอ้มา โหดร้ายจริงๆ มึงโหดร้ายเกิน โอ้ย ซอมบี้สู้ได้ปะเนี่ย เฮ้ยมันพังอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ยกูเอาบล็อกไม่ระเบิดมาแล้วไม่ใช่เหรอ กูว่าคลิปนี้จบไวว่ะ คลิปนี้จบไว เอาเลยทะลวงมากินไอ้โรส โอเค กูชีเบลเลยกู กูนี่รู้สึกถึงการกูชีเบลขั้นสูงสุด ตุ้มเลยมึง อ้าว เอาเลย ตัวสุดท้าย มันตายแล้วนี่ ก็ฆ่ามันเลย ฆ่ามัน ฆ่ามัน ฆ่ามันเลย แค่วิลเลเจอร์เอง ยังไปสนพืช ฆ่าวิลเลเจอร์ก่อน สนอะไรแค่พืชเอง เอาให้มันตาย เอาให้มันตาย กูแพ้แล้ว โอเค ไม่ต้อง กู get wreck get wreck มากๆด้วย คือ ไม่รู้จะว่าไงดี คือ get wreck แล้วกูก็แบบ กะจะเลิกถ่ายคลิปละ คือพืชปะทะซอมบี้คือมึงโหดไปไหน และสิ่งที่ผมจะมาถ่ายแทนคืออะไรรู้ไหม พืชปะทะ godzilla และอะไรรู้ไหมพืชแม่งไม่ตี godzilla กูก็เลย get wreck จับ godzilla มาฆ่ากันเลย เสียง ตายซะแก คือไม่มีใครเบื่อมานั่งกูฟังกูบ่นอย่างเงี้ย คือกูถ่ายแต่ Minecraft ซะด้วย ไม่มีใครเบื่อ คือแบบ คือเล่นแต่ Minecraft เพราะอะไร ตอนนี้คือ เสียใจด้วย ใครจะมาดูพืชปะทะซอมบี้ คือคุณเสียใจได้เลย เพราะว่าผมนั้น อาจจะหยุดก็ได้ เพราะว่าตอนนี้ get wreck ตอนนี้ get wreck มากๆด้วย เพราะฉะนั้นพืชปะทะซอมบี้ไม่ต้อง มาดู godzilla ดีกว่า มอนทรา ไอ้เหี้ยมอนทรา อะไรเนี่ย ไม่รู้ดิ ไอ้ฟินิกซ์มั้ง กิงคิโดล่าดิ ไม่ กิกิโดล่า ไม่อยู่เลย กูไม่รู้เลยพลังของใคร คือมันมั่ว นี่ต้องเอาตัวนี้เว้ยถึงจะมัน นี่เว้ย นี่ นักวิทยาศาสตร์สมองเฟื่อง ตายซะแก ลุยเลย godzilla ปะทะกับบอส ในเกม พืชปะทะซอมบี้ ผมนั้นอาจจะเอาตัวละครที่ผมสร้างใน mod ที่ผมสร้างเองเนี่ย มาสู้ก็ได้ แล้วอย่างคลิปนี้ไม่ คือแทนที่ผมจะมาพืชปะทะซอมบี้อะไรรู้ไหม มาฟังผมบ่นดีกว่าเยอะเลย ไป อย่าหลุดนะเว้ย ก็ระแวงที่ถ่ายคลิปตัวเองบ่อยๆแล้วนี่ มาฟังกูบ่นดีกว่า ไม่เห็นต้องดูอะไรกูเลย ฟังกูบ่นเยอะดีกว่าเยอะ ไอ้ที่มึงตีกันไม่เข้าเลยสัส godzilla มึงทำอะไร ส่ายหัว ไม่เอา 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 กูไม่เล่น ไอ้ ขี้คาน แล้วก็มีคนตัดต่อนะ เด็กกระโปรงไม่ใช่ เป็นคนตัดต่อ เป็นเพื่อนของผมนะตัดต่อให้ เพราะว่าอะไรรู้ไหมมันว่าง มันก็เลย อยากจะแบ่งเบาภาระให้กู หรือว่ามันแค่อยากจะทำให้เฉย ก็ไม่แน่ใจนะ คือผมนั้นมีผู้ติดตามเพิ่มมาอีก2คน ไม่ใช่ผู้ติดตามดิ เป็น ทีมงานนักตัดต่อ คนนึงจะเป็นแบบใช้ตัดต่อแบบผมก็ตัดต่อช่วยนะ เพราะว่าอยากจะแบบไม่อยากให้แบบคนที่ไม่อยากให้ทีมงานแบบเหนื่อยเกินไป ผมก็เลยแบบอยากจะตัดต่อที่เหลือเอง แล้วมันก็อะไรที่อยากตัดต่อเอง ก็จะตัดต่อเอง ตรงไหนที่อยากให้ทีมงานแบบอยากให้ทีมงานทำดู ก็ได้นะ และทีมงาน เฮ้ยเบื่อเมื่อกี้ทีมงานคือฝากเซ็นเซอร์ให้กูด้วย นะ เซ็นเซอร์ให้หน่อย